ผู้ใหญ่วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนหน่วยงานอ้างว่าอยู่ในพื้นที่ป่าไม้ นายอำเภอทุ่งช้างสั่งรถประจำตำแหน่งรับส่งนักเรียนแก้ปัญหาถนนสัญจรบ้านน้ำเพาะ นายพิพัฒน์ เพ็ชรพิพัฒน์ นายอำเภอทุ่งช้าง ผบ.ร้อย อส.อำเภอทุ่งช้าง ที่ หก สั่งการให้นายดิลก ขันทยศ เจ้าหน้าที่ปกครองชำนาญงานจากกองร้อยร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์แปด โดยให้นำรถ สี่คูณสี่ ของที่ทำการปกครองทุ่งช้าง และรถ สี่คูณสี่ ของหน่วยงานทหารพราน ชปทพ สามสองศูนย์แปด เข้าช่วยเหลือนำส่งเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่บ้านน้ำเพาะหมู่ที่ สิบ ตำบล และอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน มายังโรงเรียนบ้านเฟยลุงจำนวนนักเรียน สิบเก้า คน และโรงเรียนทุ่งช้าง จำนวนนักเรียน สิบสอง คน เนื่องจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้ถนนทางเข้าออกหมู่บ้านชำรุดลื่น รถทั่วไปไม่สามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัย นางสาวน้ำอ้อย หอมดอก ผู้ใหญ่บ้านน้ำเพาะ หมู่ที่ สิบ ตำบลและอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน หมู่บ้านน้ำเพาะมีทั้งหมด ห้าสิบห้า ครัวเรือนมีประชากร สองร้อยเก้า คน จำนวนนักเรียนที่เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นป หก จำนวน หกสิบเก้า คน โดยเรียนที่โรงเรียนบ้านเฟยลุง และมีนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาจำนวน สิบสอง คน เรียนอยู่ที่โรงเรียนทุ่งช้าง สิบเอ็ด คน และเรียนอยู่ที่โรงเรียนปัวจำนวน หนึ่ง คน โดยบ้านน้ำเพาะก็จะมีถนนเส้นทางเป็นดินแดง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันก็จะมีดินสไลด์ ถนนก็จะเป็นโคลน รถรับส่งนักเรียนก็จะขับรถรับส่งนักเรียนไม่สะดวก เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีรถนักเรียนติดลม ทางผู้นำก็ได้ไปจ้างหารถมาลาก ก็ขอรบกวนอนุเคราะห์หน่วยงานต่างๆมาช่วยเหลือดูแลจุดนี้ด้วย เพราะนักเรียนแต่ละคนก็เป็นอนาคตของชาติ เหมือนกัน เหมือนกับทุกๆที่รบกวนหน่วยงานต่างๆเข้ามาดูแลด้วยทางด้านอบจ.น่านแจ้งถนนสายดังกล่าวได้นำเข้าแผน ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้ว อยู่ในระหว่างรองงบประมาณ โดยติดขัดตรงที่พื้นที่เป็นเขตป่าไม้ แต่ที่จริงแล้ว สภาพถนนไปบ้านน้ำเพาะ ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ผ่านไปหลายสิบปีก็ยังเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำอ้อยหอมดอกค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำเพาะหมู่ที่สิบตำบลและอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ บ้านน้ำเพาะค่ะ มีจำนวนครัวเรือนอยู่ ห้าสิบห้า ครัวเรือนค่ะ มีจำนวนประชากร สองร้อยเก้า คนค่ะ จำนวนนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สิบเก้า คนค่ะ โดยเรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านเฟือยลุงค่ะ แล้วก็มีนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา สิบเอ็ด สิบสอง คนค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนทุ่งช้าง สิบเอ็ด คน แล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนปัว หนึ่ง คนค่ะ บ้านน้ำเพาะนะคะ เส้นทางจะยังเป็นถนนดินแดงอย่างนี้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ ฝนตกติดต่อกันหลายวันค่ะ ก็จะมีดินสไลด์ แล้วทางก็จะเป็นขี้โคลนอย่างนี้นะคะ รถรับส่งนักเรียน ก็จะขับรถไปรับส่งนักเรียนไม่ค่อยสะดวกนะคะ เมื่อวะเมื่อวานวันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รถนักเรียนก็ได้ติดหล่มนะคะ ทางผู้นำได้หารถมาลากค่ะ ก็อยากจะรบกวนนะคะ ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆค่ะ ให้มาให้ให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลในจุดนี้ด้วยค่ะ เพราะว่านักเรียนแต่ละคนก็เป็นอนาคตของชาติเหมือนกันเหมือนทุกๆที่นะคะ รบกวนหน่วยงานต่างๆ ช่วยเข้ามาดูแลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน